อ่ะขอถามหน่อยว่าซ่อนที่ไหนคะ
ไม่บอกไม่บอกไม่
บอกกล้อง
แล้วแล้วลุงคิมห้ามลุงคิมห้ามไปบอกคนอื่นนะ
เหลืออีกกี่คู่
ครับ
ไม่บอกไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวถ้าแอปเปิลยอมแพ้เดี๋ยวจะบอก ต้องรอให้แอปเปิลยอมแพ้ก่อน ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มันอยู่หลังกล่องแต่แอปเปิลไม่เคยเห็น
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้ไหม
เลย
หนูก็ไม่รู้
มันอยู่หลังกล่องหนูเคยบอกแล้ว
เพราะว่าหนูซ่อนแต่ของหนู
ครบแล้ว
ยังไม่หมดนะมึงรู้อีกของเขาว่าหนึ่งอีกสอง
มี
อันนี้เล่นอะไรกันคะ
กาปักไข่
อีกาฟักไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนว่าใครชื่ออะไรกันบ้างคะ
เอาจากอายุอายุ
อา
เล็กสุด
อาทีละคนนะ
เธออะไรอายุเล็ก อ่ะสวัสดีหนูชื่อแอปเปิลค่ะ
ชื่อน้องแอปเปิล
เธอก่อนเธอก่อน
เชอรี่ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
เรียกว่าอะไรก็ได้
เชอรี่เออ
หนูชื่อมัมมี่ค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรนะคะ
มัมมี่ค่ะ
มามี่
อันนั้นด้วยอาติงด้วย
อันนี้อะตอมคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนค่ะ
อะตอมคนเดิมนะคะ
นี่หมูคืออาติงคนเดิมที่เนาะตัวน้าสลิศาสตร์ไปกินไปด้วย
อ่าอ่ะโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย เอาวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันคะ
เล่นอีกาฟักไข่
อีกาฟักไข่อ่ะเล่นให้ดูหน่อย
วิธีก็คือแปลกประหลาด
อ่า
ว่าแต่หายไปไหน
แปลกเซ็ง
ยัง ไม่
แปลกประหลาดเป็น
ลา
ใครไม่เปลี่ยนเป็น ใครอยากเป็นก็ต้องเปลี่ยน
ใครอยากเป็นก็ต้องเปลี่ยน แอปเปิ้ลไม่ต้องยิงชุบเลยที่
ที่เดิม
เอาเป็น แม่กา เย้ เย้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 
ผมเรียนมางาน
สาม
ของเราได้เปล่าหนูได้สอง
แล้วขอรองเท้าแอปเปิ้ลได้ไหมเอ้ยขอพี่เขาได้ไหม
อย่าไปไกลนะคะ
ยังยังยัง
ยัง ยังยังไม่ได้ซ่อนเลยด้วยซ้ำ
มัวแต่คุยเนี่ยไม่ไปสักที เอายัง
เอาเลย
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 ยังยัง
ยัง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 
หนูไม่เห็นชัดด้วยซ้ำ
เพชรน้ำเพชร
อ้าวเอายังยัง
น้องคิมคะตามตามตาม
เอายังครบแล้ว
เห็นไหมคะ ตามตามนูน ไป
สวัสดี
ดูดูเอ้ยมันใครยะยะหนูซ่อนเองหนูซ่อน
อันนี้ของทุกคนดู อีกสีเขียว ไอ้ยอาตินทุกคนทุกคนดู ทุกคนดูนะหาแบบยากมากนะ
เออ
โคตรยาก
หายาก
เฮ้ยมันมันอยู่กับหมา
มันอยู่กับม้าที่ไหน
ยิ้มไหม
โคตรเนียนอะของผมอะ
เฮ้ยหนูก็เนียนเหมือนกันไม่ใช่ที่เดิมแล้ว
ของหนูก็เนียนเหมือนกันไม่ใช่ที่เดิม
ไหนคะ เจอไหมคะ
ว้า โอเคของคุณจะใส่คู่นี้ได้
อืม
มันอยู่ไหนอีกมันอยู่ตรงไหนอีก
อยู่แถวตรงแถวนี้แหละแถวตรงสายไฟนี่
อยู่ อยู่อยู่แถวแถวตรงตรงเสือเสือ
ใช่ตรงแถวแถวตรง แถวแถวตรงไฟแถวตรงไฟ
แถวเสื้อ
แท่งไฟแท่งไฟอยู่แถวแถว
ยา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 
แถวแถวแท่งไฟอยู่ตรงแท่งไฟเลยก็ว่าได้
เอาไป คือมานี่พูดเนียน
โอ้โห คือที่สุด ไม่บอกหา
มานี่มาอยู่
เองแถวตรงนี้มันอยู่แถวตรงนี้ ไม่บอกหา
เห็นไหมเห็นปะตรงตรงเสาไฟตรงนั้นอะ
เสาไฟตรงนั้นอ่ะเสา
ตรงเสาไฟอะ
เสา
อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนู้น
เสาไฟ โอ้โหแอปเปิลแอปเปิลเจออย่างนี้ คิดครับตรงเสื้อโคตรเนียน
แล้วครับ
โอ้โหเร็วหาต่อ
อ๋อเจอแล้ว
ยังไม่หมดเลยอยู่ตรงไหนแค่สองคู่ไม่บอกไม่บอก
ตรงนู้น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 
แป๊บนี้แป๊บนี้เหลืออีกอันเดียวบอกเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่ไม่เหลืออีกสองอัน
โคตรเนียน บอกเลยเนี่ยโคตรเนียนมีใครหาเจอตรงนี้ตรงนี้
สาม
เลขสี่ห้าอันนี้แหละ
ระวังหัวด้วยนะเวลาก้มนะคะ
อยู่แถวข้างใต้ตรงเนี้ย
แถวแถวข้างใต้ใช่แถวนี้แหละเห็นไหมไม่เห็นมี
เออไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย
ใส่เลยนะอะไรนี่เลขสาม
สาม อีกคู่หนึ่งคือที่ของคู่ของพี่อะตอมคือโคตรเนียน
แล้วก็ของเขาตรงนั้นอยู่ทางไหน
ตรงนั้นแอบอยู่คน
อยู่แถวแถวนั่นแหละที่เดิมเลย เหลืออีกกี่คู่อ่ะ สองคู่หรือเปล่า
คู่หนึ่งอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงอีอยู่ตรงเสือตรงนี้ บอกเลยโคตรเนียน
จอบอลังการมี อันอันเหนืออยู่หลังก่อนแล้วก็อีกอันนึงอยู่หลังพี่บอก
อีกอันอีกไอมีสองเหลืออีกสองอันอันนึงอยู่หลังพี่บอลอันนึงอยู่ตรงเป
อยู่ใต้เตียง เฮ้ยเจี๊ยบ
เพราะหนูไม่รู้เลยว่าใครเป็น
นั่งที่นั่งไอ้ก่อน
อะตอมมาไว้ไหนคะ ของอะตอมล่ะ
หมดแล้ว
เจอแล้วเหรอ
หนูหนูเดี๋ยว
เอื้อ แล้วอีกคู่เดียวนะ
ที่ต่อไปหนูจะแอบอยู่ตรงแถวนี้เลยง่ายๆเลย
เหรอเจอแล้ว
เหลืออีกสองคู่เหลืออีกสอง อยู่แถวตรงนี้
อ่ะเฉลยหรือยังเฉลยหรือยัง
แอปเปิ้ลอยากให้เฉลยหรือยังแต่ถ้าเฉลยสองคู่สองคนที่ซ่อน
ถ้าแอปเปิลเฉลยถ้าแอปเปิลอยากเฉลยแอปเปิลต้องเป็นไหน
อยู่ตรงไหนบ้าง
ไม่บอก
ถ้าบอกก็ถือว่าฟิว
แอปเปิล แอปเปิล อ่ะขอถามหน่อยว่าซ่อนที่ไหนคะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อ่ะเอาบอกบอกบอก
มาถามมาถามมาถาม
ให้บอกบอกกล้อง
แล้วแล้วลุงคิมห้ามลุงคิมห้ามไปบอกคนอื่นนะ
เหลืออีกกี่คู่
ครับ
ไม่บอกไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวถ้าแอปเปิลยอมแพ้เดี๋ยวจะบอก ต้องรอให้แอปเปิลยอมแพ้ก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่หนังมันอยู่หลังกล่องแต่แอปเปิลไม่เคยเห็น
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้ไหม
เลย มันอยู่หลังกล่องหนูเคยบอกแล้ว
เพราะว่าหนูซ่อนของหนู
พอแล้ว
ครบแล้วอ้าว
ใช่ ก่อน
อ่ะตรวจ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 
ก็
ของผมครบ
นับนับดูว่าครบไหม
อยากเป็นอ่ะ
อ้าว
มาใหม่
โอเคครบ